ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้หนึ่งเคสนะอาการ น้ำมัน เต็มเบ้าเลยน้ำมันเชื้อเพลิงนะดีเซล หลักๆเลยเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวมาดึงท่อน้ำมันไหลกลับดูก่อนนะ เห็นไหม ดึงแรง ไหลแรงเลยนะเนี่ย หัวฉีดมีปัญหา แล้วก็ ท่อมันรั่วด้วย นี่นะ แต่มาเปรียบเทียบดูนะการไหลกลับแต่ละหัว ต้นนี้ ก็ไหล ได้ไหลแรงอยู่นะมีปัญหา นะ ออกแรงอยู่ สูบหนึ่ง หนักสุดนะเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยน ชุดซ่อมหัวฉีดนะแล้วก็ท่อน้ำมันไหลกลับหนึ่งเส้นนะ ท่อน้ำมันไหลกลับนะแล้วก็ชุดซ่อมหัวฉีด เปลี่ยนต้นที่หนึ่ง เปลี่ยนชุดซ่อมนะดูใบ ของเก่านะเป็นรอย ดู สาเหตุที่ไหลแรงอันนี้ใบใหม่ เลี่ยมๆแบบนี้ หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนท่อน้ำมันไหลกลับมา สตาร์ทติดง่ายนะครับ มาดึงไหลกลับดู โอเคเรียบร้อยนะ จบสวยๆ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ